สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะมีวิธีการมากมายในการรักษาโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัด การฝังเข็ม การใช้ยาหรือว่าการทำกายภาพบำบัดนะคะ ซึ่งทุกวิธีนั้นล้วนได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีคุณค่าในการรักษาค่ะ แต่ว่าวิธีการใดจะเหมาะสมกับโรคใดนั้น คงจะต้องขึ้นอยู่กับสาเหตุของโรคเป็นหลักนะคะ ซึ่งพอเราทราบสาเหตุแล้วเราถึงจะเลือกใช้วิธีการรักษาต่อไปค่ะแต่สำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเริ่มที่จะปวดตามข้อหรือว่าปวดเมื่อยแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น อันนี้คงจะไม่ต้องถึงขั้นไปผ่าตัดนะคะ เราอยู่บ้านรักษาเองได้ค่ะ นั่นก็คือการใช้ความร้อนและความเย็นในการบำบัดนะคะ ซึ่งความร้อนและความเย็นนี้ค่ะ เป็นการรักษาที่สะดวกปลอดภัยประหยัดนะคะ แล้วก็อยู่บ้านรักษาเองได้ด้วย วันนี้ค่ะเราจะไปชมกันนะคะว่าจะทำอย่างไรได้บ้างค่ะ ค่ะและนั่นก็คือการรักษาได้ด้วยตนเองนะคะ ด้วยความร้อนและความเย็นค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้เจาะลึกลงไปนะคะ คงจะต้องมานั่งพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งวันนี้รายการคลินิกชาวบ้านชุดการแพทย์ทางเลือกค่ะ เราได้รับเกียรติจากนักกายภาพบำบัดนะคะ รองศาสตราจารย์กัญญาปาลวิวัฒน์ค่ะ วันนี้จะมา เจาะลึกลงไปพูดคุยกับเราอย่างละเอียดยิบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ให้เกียรติมาพูดคุยนะคะ แล้วก็เตรียมความรู้มาเพียบเลยเป็นแบบง่าย ๆ เข้าใจง่ายด้วยนะคะ คงจะต้องถามกันก่อนละค่ะว่าการรักษาด้วยความร้อนและความเย็นนี่มันมีที่มายังไงคะอยู่ๆเกิดขึ้นมาได้เองหรือว่า เราไปเอาขโมยของใครเข้ามาใช้กันคะ
ค่ะอันที่จริงเนี่ยนะคะการรักษาด้วยความร้อนและความเย็นเนี่ยมีรายงานจดในบันทึกทางการแพทย์เนี่ยตั้งแต่ก่อนคริสตกาลเนี่ยสี่ร้อยปีนะคะฮะ
โอ้โห
ตั้งแต่สมัยท่านฮิปโปเครติสนะคะซึ่งเป็นแพทย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ได้พูดถึงการนำเอาถุงน้ำร้อนเนี่ยค่ะไปใช้ประคบแล้วก็รักษาอาการเจ็บปวดเนี่ยของคนที่มีอาการเจ็บปวดร้าวจากเส้นประสาทเนี่ยลงไปตามขาและนอกจากนั้นนะคะก็ยังได้มีการเนี่ยพูดถึงการใช้ความเย็นในการรักษา การบาดเจ็บของเนื้อเยื่อค่ะที่ที่เกิดขึ้นใหม่ๆที่เราเรียกว่าเวลาเราไปอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะคะก็มีการกล่าวมาถึงแล้ว
ค่ะ
แต่อันที่จริงเนี่ยเราจะเห็นนะคะว่าการใช้ความร้อนความเย็นเนี่ยมนุษย์น่าจะคู่กันมากับมนุษย์มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะคะเพราะเราจะเห็นได้จากสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยเวลาที่เราออกกำลังกายมาเหนื่อยๆหรือเราทำงานอะไรเนี่ยที่เหนื่อยเนี่ยเราก็พอเราได้ไปอาบน้ำเย็นเห็นไหมคะ
อืม อืมค่ะ
ก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะหรือไม่ถ้าเวลาเราเจออากาศร้อนๆเนี่ยนะคะเอ่อโทษทีค่ะเจออากาศหนาวเย็นเนี่ยเราก็ไปผิงไฟ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเราก็จะคุ้นเคยกับการที่ใช้ทั้งความร้อนและความเย็นแล้วก็จากการที่มนุษย์เราใช้ประสบการณ์การเรียนรู้ว่าถ้าไปถูกของอะไรที่มันร้อนมากมันก็อาจจะทำให้เกิดการพองขึ้นมาได้นะคะเราก็มีการศึกษาวิจัยกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นและในปัจจุบันนี้เขาก็ได้ทราบกันถึงว่าการมีการนำเอาเรื่องของความร้อนความเย็นเนี่ยมาใช้ในการรักษาค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืมอย่างนี้เราก็ไม่สามารถเจาะจงระบุไปได้ว่าเกิดจากประเทศไหนก่อนหรือว่ายังไงก่อนใช่ไหมคะจริงๆแล้วก็คือเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เกิดมากับตัวมนุษย์นั่นเองนะคะแล้วผลของความร้อนความเย็นนี่มันจะมีผลยังไงกับร่างกายของเราบ้างคะอาจารย์
ใช่ ค่ะ อ่า เอ่อผลของความร้อนหรือความเย็นนี่นะคะเอ่อจริงๆที่ว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็เห็นว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะคะเช่นขึ้นอยู่กับว่าปริมาณของความร้อนที่เราใช้มากน้อยแค่ไหนระยะเวลาของการใช้แล้วก็เอ่อ
ค่ะ อืม
สิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพของร่างกายของผู้ที่ใช้นะคะ
โอ้ค่ะ
โดยปกติแล้วการใช้ความร้อนหรือความเย็นเนี่ยนะคะเอ่อเป็นธรรมชาติของร่างกายเราที่พยายามที่จะปรับ อุณหภูมิของร่างกายเราเนี่ยให้อยู่ในอุณหภูมิที่ ที่คงที่คือที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้รับความร้อนหรือความเย็นเข้าไปที่จุดใดของร่างกายเราเนี่ยก็จะมีตัวรับความรู้สึกอันนั้นแล้วตัวรับความรู้สึกอันนั้นเนี่ยก็จะส่งต่อนะคะส่งต่อไปก็จะทำให้เกิดผลสองอย่างค่ะลืมบอกไปว่าทำให้เกิดผลที่เราเรียกผลเฉพาะที่กับผลต่อทั่วร่างกายของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะผลผลต่อทั่วร่างกายของเราเนี่ยก็จะผ่านไปทางสมอง สมองใหญ่ส่วนที่เราเรียกว่า cerebral cortex นะคะอันนี้ก็จะสั่งการลงมาเป็นภายใต้อำนาจจิตใจอย่างตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าเวลาที่เราเอามือเราเนี่ยไปแช่ถูกในน้ำแข็งเย็นๆนะคะพอเย็นมากเนี่ยเราก็จะสั่งสมองเราก็จะสั่งการมาความเย็นนั้นรายงานบอกไปใช่ไหมคะสมองก็จะสั่งการมาว่าเย็นเกินไปแล้วนะก็ให้ชักเอามือนั้นหนีออกมาอ่าเราจะเห็นว่านะคะแล้วก็นอกจากนั้นนอกภายเอ่อที่ไม่ได้เป็นภายภายใต้อำนาจจิตใจก็ยังมีส่งไปทางนอกอำนาจจิตใจนะคะอย่างเช่นส่งไปตามระบบประสาทส่งไปทางสมองของส่วนที่เราเรียกว่าไฮโปทาลามัสนะคะแล้วก็สั่งการลงมาตามระบบประสาทเอ่อ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
autonomic nervous system คือประสาทอัตโนมัตินะคะที่เรามีชื่อเรียกชื่อหนึ่งอย่างนั้น
ค่ะ
มาสั่งการให้หลอดเลือดตรงบริเวณที่มีการ มีความร้อนหรือความเย็นเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ทำให้หลอดเลือดตรงบริเวณนั้นเนี่ยมีการปรับตัวเพื่อที่จะเป็นการระบายความร้อนออกไปจากบริเวณที่ได้รับความร้อนเย็นนั้นหรือว่าจะเป็นการที่จะรักษาความร้อนความเย็นให้อยู่ที่ตรงนั้น ตัวอย่างอย่างเช่นว่าถ้าตรงบริเวณนั้นมีความร้อนมากเนี่ยร่างกายก็จะทำให้บริเวณนั้นมีการขยายตัวของหลอดเลือดเพื่อที่จะพาเอาความร้อนที่อยู่บริเวณนั้นกระจายไปยังส่วนอื่น
อืม อันนี้นอกเหนือสมองสั่งการแล้วใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะก็เป็นทางระบบ
ประสาทอัตโนมัติค่ะ
ประสาทอัตโนมัตินะคะและนอกจากนั้นเราจะเห็นว่านะคะ ผ่านมาทางระบบประสาทอัตโนมัติยังไม่พอยังมีการควบคุมผ่านทางระบบฮอร์โมน
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าเราอยู่ในที่อากาศหนาวสิ่งแวดล้อมที่หนาวเนี่ยก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้ผิวหนังเราเย็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอผิวหนังเราเย็นเนี่ย receptor ที่ผิวหนังเราก็จะได้รับการกระตุ้นเพราะฉะนั้นก็จะไปต้องการที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีอุณหภูมิอยู่ที่สามสิบเจ็ดองศาวันนี้ภายนอกเย็นมากเนี่ยก็จะมีการระบายความร้อนความร้อนจากตัวเราไปสู่ข้างนอกถูกไหมคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อุณหภูมิในร่างกายเราก็ลดต่ำลง
อืม
นะคะพออุณหภูมิในร่างกายเราลดต่ำลงเนี่ยระบบฮอร์โมนเนี่ยก็จะกระตุ้นให้มีการเพิ่มเมตาบอลิซึมอย่างเช่นว่าผ่านทางระบบไทรอยด์ระบบฮอร์โมนทางไทรอยด์เนี่ยไปกระตุ้นเมตาบอลิซึมหรือว่าไปทำให้เราเนี่ยเกิดการอยากอาหาร
อ๋อค่ะ เพื่อที่จะไปสร้างพลังงานต่อไปใช่ไหมคะ
นะคะ สร้างพลังงานให้กับร่างกายของเราอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งเราก็พอจะสรุปได้ว่าเวลาที่เราให้ความร้อนนะคะแก่ร่างกายของเราเนี่ยนะคะเอ่อ ก็จะที่ผิวหนังของเราเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลต่อร่างกายของเราเนี่ยสองอย่างคือมีผลทั้งต่อทั่วร่างกายของเราและมีผลต่อเฉพาะที่ผลเฉพาะที่นี่เราก็จะเห็นว่า
ค่ะ
ทั้งความร้อนและความเย็นเนี่ยเอา ก็จะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยเราขอกล่าวถึงเรื่องของผลของความร้อนเฉพาะที่ก่อนนะคะก็จะเห็นว่ามีผลทำให้เกิด
ค่ะ
การขยายตัวของหลอดเลือดบริเวณนั้นนะคะมีผลทำให้
ค่ะ
เร่งปฏิกิริยา เคมีของเซลล์ของเนื้อเยื่อตรงบริเวณนั้นนะคะ
อืม
ซึ่งประโยชน์ตรงนี้เนี่ยเราก็มาใช้ช่วยในการเร่งการซ่อมแซมของเนื้อเยื่อ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังผลของความร้อนเนี่ยยังมีผลที่จะไปกระตุ้นต่อระบบปลายประสาททำให้เรารู้สึกสบาย
ความร้อนเนี่ยนะคะ
นะคะ ค่ะความร้อนอ่อนๆเนี่ยนะคะความร้อนน้อยๆเนี่ยจะมีผลทำให้ไปกระตุ้นปลายประสาททำให้เราสบายก็ใช้ในการลดความเจ็บปวด
ค่ะ เหมือนกับการเราทำงานมาเหนื่อยๆแล้วไปอาบน้ำอุ่นอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็มีส่วนนะคะนะคะมันไปกระตุ้นแต่ว่าการที่เราทำงานเหนื่อยๆมาเราไปอาบน้ำอุ่นเนี่ยนอกจากว่าจะมีผลของการกระตุ้นปลายประสาทแล้วใช่ไหมคะมันยังมีการผลกระตุ้นการไหลเวียนเลือด
ค่ะ ลงไปแช่น้ำอุ่นก็จะผ่อนคลาย อืม
พอกระตุ้นการไหลเวียนเลือดแล้วก็ทำให้มีการเอาของเสียต่างๆที่อยู่ตรงบริเวณที่เราใช้งานมาเยอะๆเนี่ยกลับเข้าไปขับออกที่บริเวณไตหรือตับอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เราจะเห็นว่าความ เวลาที่นั่นนะคะความร้อน ความร้อนยังมีผลทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันผ่อนคลายโดยตัวมันเกิดการ relaxation ของตัวกล้ามเนื้อได้โดยตรงด้วย
ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็ทำให้เนื้อเยื่อของเราเนี่ยยืดหยุ่นตัวได้
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างเวลาเราทำงานอะไรมาเรารู้สึกว่าข้อเรายึดเราติดเนี่ยพอเราได้แช่น้ำอุ่นหน่อยก็จะทำให้ข้อเราขยับขยับได้คล่องแคล่วขึ้น
อืม อันนี้คือง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือความร้อนก็จะขยายนั่นเอง
ค่ะ
แล้วในด้านในด้านของความเย็นล่ะคะ
ความเย็นนี่ก็จะมีผลนะคะ ต่อหลอดเลือดเนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วเราก็จะเข้าใจหรือว่าเราทราบกันว่าความเย็นมีผลที่จะทำให้หลอดเลือดนี่เกิดการตีบตัวนะคะ
ค่ะ
คือทั่วๆไปก็เป็นอย่างที่เข้าใจกันนะคะคือว่าจะทำให้เกิดการตีบตัวของหลอดเลือดเนี่ยในช่วงแรก
อืมค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าจากการศึกษาเนี่ยในแง่ของวิทยาศาสตร์ความร้อนความเย็นเนี่ยเขาก็พบว่าถ้าเรารู้จักใช้ความเย็นเนี่ยนะคะโดยการปรับ อุณหภูมิแล้วก็ระยะเวลาของการใช้ความเย็นนั้นๆก็อาจจะทำให้มีผลทั้ง การที่ทำให้เกิดการติดตัวของหลอดเลือดและก็เกิดการขยายตัวของหลอดเลือดได้ด้วย
เอ๊ะ แล้วเราจะทราบได้ยังไงคะว่าตอนไหนมันจะตีบตอนไหนมันจะขยายอะคะ
ก็อย่างเช่นว่าถ้าอย่างสมมุติว่ากรณีที่เราต้องการนะคะให้เนื้อเยื่อที่มีการซ่อมแซมเนี่ย
ค่ะ
แบบเนื้อเยื่อที่ได้รับการบาดเจ็บเนี่ยค่ะเราต้องการให้เขามีการซ่อมแซมเนี่ย
ค่ะ
โดยทั่วๆไป คนมักจะเข้าใจว่าใช้ความร้อนดีใช่ไหมคะดีดีดีที่สุดแต่ความจริงแล้วจากประสบการณ์ที่ในการรักษามานะคะพบว่าเรา apply มาใช้ความเย็นเนี่ยจะดีกว่าการใช้ความร้อนอีกเพราะว่ามันจะมีผลในช่วงแรกคือทำให้เกิดการติดตัวของหลอดเลือดและถ้าเราวางนานไปอีกสักนิดมันทำให้เกิดการขยายตัวของหลอดเลือดเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลเป็น
อืม
pumping action ของ circulation คือการไหลเวียนของเลือดบริเวณนั้นนะคะ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าอาการบาดเจ็บแบบไหนที่จะใช้ความเย็นแบบระยะยาวจนเลือดขยายตัวได้
ก็อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าเรานี่นะคะมีอาการปวดข้อเข่า
ค่ะ
ที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วน
อืม
หมายความว่าเราอาจจะเกิดเราปวดเข่าเนี่ยแล้วก็เราจับดูเข่าเรามีการยังมีการอักเสบอยู่ยังมีการปวดเมื่อยนะคะแล้วก็มีการบวมแดงร้อนอยู่เนี่ยถึงแม้ว่าจะอันนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นมาสักสามเดือนแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราแทนที่เราจะใช้ความร้อนนะคะคือแพทย์ทั่วไปมักจะนิยมแนะนำว่าให้ใช้ความร้อนซึ่งเราจะเห็นว่าผลของความร้อนก็ใช้ได้นะคะคือมีผลทำให้เกิดการขยายตัวของหลอดเลือดบริเวณนั้นพอเกิดการขยายตัวเสร็จเนี่ยมันก็จะทำให้มีแรงดันและทำทำให้
ค่ะ
ของเหลวที่อยู่ในหลอดเลือดนั้นนะคะมันไหลกลับเข้าสู่การไหลเวียนเลือดนะคะแต่ถ้าเราใช้เปลี่ยนมาเป็นใช้ความเย็นเราจะเห็นว่าในช่วงแรกของการใช้ความเย็นเนี่ยมันจะทำให้เกิดการตีบตัวของหลอดเลือดก่อนเพราะฉะนั้นบริเวณที่มีการอักเสบอยู่เนี่ยนะคะก็จะทำให้มี
อืม
เป็นปั๊มปั๊มปิ้งได้เร็วขึ้นคือทำให้เกิดการตีบตัวทันทีพอตีบตัวทันทีเนี่ยหลอด เนื้อเยื่อที่ของเหลวที่อยู่ระหว่างเซลล์ที่มีการอักเสบบวมแดงร้อนอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะถูกไล่กลับเข้าสู่การไหลเวียนเลือดนะคะ
อืม ค่ะ
พอกลับเข้าสู่การไหลเวียนเลือดแล้วเนี่ยเราก็วางความเย็นนั้นต่อไปคือแทนที่เราจะวางสักสิบนาทีเราวางเป็นยี่สิบนาที
ค่ะ
นะคะก็จะทำให้เกิดการขยายตัวของหลอดเลือดตามมา
โอ้
พอเกิดการขยายตัวของหลอดเลือดตามมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าก็จะทำให้มีในช่วงแรกมีการตีบตัวแล้วตามด้วยการขยายตัวของหลอดเลือด
ซับซ้อนซับซ้อน <chuckles> ค่ะ
แล้วพอเราเอาความเย็นออก เอ่อการขยายตัวนั้นก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
อืม
นั่นก็เหมือนกับว่าทำให้เกิดการตีบตัวลงไปเล็กน้อยถูกไหมคะเสร็จแล้วเราทิ้งไว้สัก
ค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมงเราก็มาเอาความเย็นใช้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เป็นการที่จะกระตุ้นให้บริเวณนั้นเนี่ยมี pumping action ได้ดีกว่า
อืม
คือสรุปง่ายๆนะคะจะทำให้เกิดอัตราการไหลเวียนของเลือดที่ไปบริเวณเนื้อเยื่อที่มีการอักเสบเนี่ย มากกว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
ค่ะ
มากกว่าการใช้ความร้อน เพราะถ้าการใช้ความร้อนเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้อัตราของเลือดที่ไปบริเวณนั้นน่ะมากแต่อัตราของเลือดที่ไหลกลับน้อย
อืม ค่ะ น้อยกว่า
ถูกไหมคะแต่ถ้าเราใช้ทั้งใช้ความเย็นเนี่ยมันจะทำให้อัตราของการไหลเวียนของเลือดที่มาครั้งแรกเนี่ยจะมาน้อยแล้วก็ตามด้วยมากแล้วก็น้อยตามด้วยมากก็เหมือนกับว่าเราทำให้เกิดแรงบีบตัวหรือมีปั๊มมีปั๊มที่จะคอยปั๊มให้เดี๋ยวมาเยอะเดี๋ยวมาน้อยได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเราใช้ความร้อนนะคะแล้วโดยที่เราไม่ใช้การออกกำลังของกล้ามเนื้อเข้าช่วยเนี่ยผู้ป่วยมักจะมีการบวมของบริเวณนั้นมากกว่าการใช้ความเย็น
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ อ๋อ ค่ะ อย่างงี้ก็แสดงว่าความเย็นนี่อาจจะเข้าท่ากว่าความร้อนหรือเปล่าคะ
โดยทั่วไปนี่นะคะระยะหลังเนี่ยนะคะจากที่ทำมาเนี่ยมักจะแนะนำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่เวลาไปใช้ที่บ้านเนี่ยจะใช้ความเย็นเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะใช้ร้อนหรือเย็นนะคะขอให้ใช้เย็นก่อนจะปลอดภัยกว่าการใช้ร้อนเพราะว่าอย่าง อันนึงเนี่ยที่ทำให้เนื้อเยื่อของเราบวมนะคะก็เกิดขึ้นจากอัตราของเลือดที่ไปบริเวณนั้นมากกว่าอัตราของเลือดที่ไหลกลับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าสู่หัวใจนะคะตัวนี้เวลาที่ส่วนของร่างกายอย่างที่บอกในตอนต้นแล้วว่าเวลาที่เราจะคำนึงถึงการใช้พวกนี้เนี่ยมันขึ้นกับปัจจัยอื่นด้วยปัจจัยอื่นอย่างเช่นส่วนของร่างกายของเราเนี่ยนะคะบริเวณที่ใช้เนี่ยเช่นถ้าเป็นส่วนของขา
อืม
ข้อเท้าหรือเข่าเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าอยู่ต่ำกว่าหัวใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดต่างๆในส่วนล่างนี้เนี่ยแรงดึงดูดโลกเนี่ยจะเป็นตัวดึงทำให้เลือดเนี่ยไหลกลับช้าด้วยเพราะว่ามันจะดึงลงสู่ที่ต่ำนะคะแต่ถ้าเราใช้ความเย็นเนี่ยความเย็นนี่ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะปั๊มคือในช่วงแรกที่มีการตีบตัวเนี่ยมันจะปั๊มให้เลือดเนี่ยไหลกลับเข้าสู่หัวใจได้ดีกว่าการใช้ความร้อน
ค่ะ อือฮึ
งั้นเราจะเห็นว่าในคนที่เป็นที่ข้อเท้า อย่างข้อเท้าแพลงเนี่ย
ค่ะ
พอไปใช้ความร้อนเนี่ยจะเกิดอาการบวมมากกว่าการใช้ความเย็น เพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่อยากจะบอกเป็นหลักเกณฑ์คร่าวๆนะคะสำหรับการที่ข้อควรระวังที่เราจะนำความร้อนและความเย็นไปใช้กับตัวเองเนี่ยก็มีข้อที่หนึ่งนะคะก็คือว่าถ้าบริเวณนั้นมีการชาเกิดขึ้นเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าตรงนั้นร้อนหรือเย็นเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงการใช้ความร้อนและความเย็นซะก่อน
อือฮึ
ถ้าเกิดมีอาการชาขึ้นเพราะบริเวณที่มีการชานั้นส่วนใหญ่ก็แสดงว่าเส้นประสาทจะเสียไปและถ้าเส้นประสาทเสียไปเนี่ยเส้นประสาทในส่วนของการรับรู้ความรู้สึกนะคะที่เกี่ยวกับร้อนเย็นก็มักจะเสียตามไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราไปใช้ร้อนหรือเย็นอาจจะทำให้เกิดการสะสมของความร้อนหรือเกิดการถ่ายเทการไหลเวียนเลือดตรงบริเวณนั้นไม่ได้ดีก็จะเกิดอันตรายมากกว่าเกิด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ผลใช่ไหมคะ
ประโยชน์ค่ะ และข้อที่สองเนี่ยนอกจากที่เราเอ่อเราจะรู้ว่า หมายความว่าเราเราเราควรจะบริเวณที่ชาเนี่ยเราไม่ควรใช้แล้วใช่ไหมคะเราก็ควรจะในการที่เราจะใช้ความร้อนหรือความเย็นนั้นเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญจะได้ประโยชน์มากขึ้นเลยถ้าเผื่อว่าเราได้ศึกษาสักหน่อยถึงผลของความร้อนความเย็นอย่างเช่นที่ท่านได้ชมรายการวันนี้ก็จะเป็นข้อละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆที่จะไปประกอบการพิจารณาว่าในการใช้ความร้อนหรือความเย็นนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
และสิ่งสำคัญนะคะอยากจะแนะนำว่าเวลาที่เรามีการเจ็บปวดเกิดขึ้นเนี่ยอยากจะฝากว่าขอให้ทุกคนเนี่ยพึงที่จะแก้ไขที่ต้นเหตุ
อืม
มากกว่าที่จะแค่ระงับความเจ็บปวดเพราะว่าอะไรเพราะว่าความเจ็บปวดนั้นนะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเป็น protective mechanism เป็นกลไกอย่างหนึ่งของร่างกายเราที่ไว้สำหรับป้องกันอันตรายให้เกิดกับร่างกาย
อ๋อ
เวลาที่เรามีความเจ็บปวดเนี่ยอย่าไปรังเกียจเขานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วความเจ็บปวดเนี่ยเป็นเป็นตัวเป็นตัวเตือนเป็นสัญญาณเตือนภัยของร่างกายว่าในขณะนั้นเนี่ยเรามีเนื้อเยื่อบางส่วนเนี่ยเกิดความผิดปกติขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าเอ่อเราเนี่ยคุณจะต้องสำรวจตัวเราว่า
เขาเตือนเรา อย่างงี้ใช่ไหมคะ? ค่ะ
ไอ้ความเจ็บปวดนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไรและเราแก้โดยวิธีที่การใช้ความร้อนความเย็นแล้วดีขึ้นหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่ดีก็อย่านิ่งนอนใจนะคะเพราะอย่างเช่นคนเป็นมะเร็งนี่ก็จะทำให้เกิดความเจ็บปวดได้
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะต้องต้องดูถึงสาเหตุของโรคด้วยไม่ใช่แบบว่าปวดตรงนี้เป็นมะเร็งก็เอามาอาจจะไม่ได้ผลใช่ไหมคะอันนี้คงจะต้องช่วยแบบว่าประสานกับทางแพทย์ปัจจุบันเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
อย่างนี้เป็นต้น ใช่ค่ะ ค่ะ คือ ค่ะคือคือควรจะสำรวจตัวเราเองว่าเราเจ็บปวดอันนั้นเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร
อ๋อโอเค
เช่นว่าจากเราทำงานมากหรือว่าจากการที่เราไปหกล้มเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเล็กๆน้อยๆงั้นเดี๋ยวก็ฟังต่อไปว่าเราจะใช้ความร้อนและความเย็นกันอย่างไรแต่ถ้าเผื่อว่าเราเอ๊ะอยู่ๆเนี่ยเราเป็นขึ้นมาอยู่ๆข้อบวมขึ้นมาเนี่ยเราก็ควรจะต้องหาสาเหตุเพราะการที่ข้อบวมเนี่ยอาจจะเป็นเกาต์ก็ได้หรือว่าเราอาจจะเป็นเอ่อเป็นมะเร็งที่ข้อตรงนั้นก็ได้หรืออย่างบางท่านอาจจะไม่ทราบอาจจะมีวัณโรคของข้อมีการติดเชื้อของข้อบริเวณนั้น
อืม ค่ะ วัณโรคของข้อด้วยเหรอคะ
วัณโรคของข้อก็ทำให้ข้ออยู่ๆเนี่ยบวมแดงร้อนขึ้นมาแต่ว่าจะไม่ร้อนจัดเหมือนกับการติดเชื้อโดยวิธีอื่นอย่างนี้เป็นต้น
อื ม อ๋อ
เพราะฉะนั้นยังมีรายละเอียดอีกเยอะนะคะ
งั้นเราลองมายกตัวอย่างกันง่ายๆแล้วกันนะคะเอาแบบชีวิตประจำวันที่เราเจอเดี๋ยวเดี๋ยวตี้จะถามไปแล้วกันว่าถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยคุณหมอลองอธิบายอาจารย์นะคะลองอธิบายดูซิว่าเราจะใช้ร้อนหรือเย็นดีนะคะอย่างเช่นเราเอ่ออักเสบของเอ็นกล้ามเนื้ออย่างจากการเล่นกีฬาอย่างเงี้ยค่ะข้อพลิกอย่างนี้ได้ไหมคะอันนี้เราควรจะใช้ร้อนหรือเย็นดีคะ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าเกิดการอักเสบอย่างนี้นะคะครั้งแรกสุดเลยอย่างเราเพิ่งอักเสบมาใหม่ๆเนี่ยให้จำเป็นสูตรตายตัวเลยนะคะว่าต้องใช้ความเย็น
ค่ะ อืม
อย่าเพิ่งใช้ร้อนเด็ดขาดเลยนะคะเช่นเราไปหกล้มมาหรือว่าเราไปตกบันไดหรืออะไรมาให้ใช้ความเย็น ก่อนเพื่อน
ไม่ว่าจะเจ็บเอ็นหรือว่าบวมเขียวยังไงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรขอให้ใช้เย็นอย่างเดียวเลย
อุ้ยเด็กๆใช้ร้อนก็มีเหมือนกัน
นั่นแหละค่ะถึงได้ทำให้เกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าถ้าสมมุติว่าพอเราเกิดการ
<laughs> อื ม
หกล้มอย่างสมมติหกล้มหรือข้อเท้าแพลงนี่นะคะพอเราไปใช้ร้อนเนี่ยในบางคนก็จะพบว่าใช้ร้อนแล้วดีขึ้นแต่อันนั้นเนี่ยสาเหตุที่ดีขึ้นเป็นเพราะว่าความรุนแรงของตำแหน่งที่เป็นนั้นน่ะนะคะมันไม่ทำให้เกิดการฉีกขาดของเส้นเลือด
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
มันแค่ทำให้เกิดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ
อ๋อ
ถ้าเกิดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยเราจะใช้ร้อนหรือเย็นก็ได้ผลไม่ต่างกันแต่ถ้าเผื่อว่าเกิดการฉีกขาดของเส้นเลือดเมื่อไหร่เนี่ยเราไปใช้ร้อนปั๊บจะทำหลอดเลือดที่ฉีกขาดนี้นะคะยังไม่เอ่อยังไม่มีการ หมายถึงว่าบาดเลือดยังไม่คลอตคือยังไม่มีการแข็งตัวของเลือดเนี่ยพอเราไปใช้ร้อนนะคะจะทำให้เลือดเนี่ยไหลมาบริเวณนั้นมากเลยอันนี้ถ้าเลือดไหลืมาบริเวณนั้นมากเนี่ยก็จะไปกดการทำงานของเซลล์เวลาเลือดมาแล้วเนี่ยมันไม่มีทางไปก็จะไปกดเซลล์ทำให้เซลล์ตายซ้ำ
อ ม ค่ะ
เพราะว่าเวลาเซลล์ในร่างกายเรานี่มันเป็นเซลล์เล็กๆนะคะท่านอย่าไปนึกว่าเป็นส่วนที่ใหญ่นะมันเป็นเซลล์เล็กๆเวลามี
อ๋อ
pressure อะไรหรือมีแรงกดทับแรงนิดหน่อยเนี่ยไปกดเขาก็ทำให้เขาตายแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการบาดเจ็บขอบอกเลยว่านะคะจำเป็นสูตรตายตัวได้เลยแล้วรับรองต้องใช้เย็นแล้วก็พยายามให้เย็นจัดนิดหน่อย
อ๋อ เอาเย็นไว้ก่อน <laughs> น้ำแข็งได้ไหมคะ
น้ำแข็งเลยนะคะไม่ต้องไปหาอะไรมากมายเอาน้ำแข็งใส่ถุงก๊อบแก๊บหรือใส่ถุงพลาสติกอะไรก็ได้ค่ะประคบลงไปทันทีเลยแล้วท่านจะพบกับสิ่งที่มหัศจรรย์คือว่าในเคยพิสูจน์กับตัวเองมาแล้วนะคะถูกประตูหนีบเนี่ยค่ะเขียวขึ้นมาเลยเริ่มเขียวนะคะพอเอาลงความเย็นปั๊บเนี่ยไอ้จุดที่เขียวเนี่ยมันหายไปเลย
อืม ค่ะ อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้เลยว่าอันนี้เนี่ยห้ามใช้ร้อนเด็ดขาด
อา
แล้วต่อมาเราค่อยมาพิจารณาต่อนะคะว่าเราจะสมควรใช้ร้อนต่อไปหรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อลืมบอกไปนะคะว่าในกรณีที่อาจจะมีข้อจำกัดหรือข้อยกเว้นเล็กน้อยสำหรับคนที่ห้ามใช้เย็นคือพวกคนที่แพ้ความเย็น เช่นพอใช้ความเย็นแล้วเป็นผื่นแดงบวมมากขึ้นก็มีเหมือนกันในในในบางกรณีเช่นมีความผิดปกติของเอ่อเขามีความผิดปกติของเลือดอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่เราก็มักจะไม่เจอเยอะนะคะซึ่งถ้าเจออย่างนั้นเช่นใช้ไปแล้วเนี่ยเกิดมีผื่นคันขึ้นมีการแดงมากอย่างนั้นก็ควรจะหยุดใช้แล้วก็ยังแต่ก็ยังอย่างไรก็ตามก็ไม่ควรจะใช้ร้อนอยู่ดีนะคะแล้วก็เวลาที่เกิดการบาดเจ็บใหม่ๆเนี่ยเราจะเห็นว่านอกจากการใช้ความเย็นอย่างเดียวแล้วยังไม่พอเราจากความรู้ที่เรารู้ในเรื่องของร่างกายเรื่องของฟิสิกส์แล้วเราจะเห็นว่านะคะเราควรจะต้องยกส่วนของขานั้นหรือส่วนของอวัยวะนั้นให้สูงกว่าระดับหัวใจเพื่อให้เอ่อเลือดนั้นไหลกลับเข้าสู่หัวใจได้ได้ดี
อืม ค่ะ ค่ะ ไม่ ไม่ให้เลือดไปคั่งอย่างนั้น
ข้างอยู่ตรงบริเวณนั้นนะคะ
ติ๊กเข้าใจถูกใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราต่ำเนี่ยเลือดมันก็จะไหลลงไป
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังอาจจะใช้แบนเดจช่วย
ค่ะ
นะคะคือเอาเอ่อผ้ายืดเนี่ยช่วยพันอีกอีกทบหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาอาจจะใช้สูตรเวลาที่เรามีการบาดเจ็บเนี่ยก็คือใช้สูตรคำว่า
อืม
ไอซ์ใช่ไหมคะก็มีน้ำแข็งมี
ค่ะ
compression
อืม
C I ก็คือ ice นะคะน้ำแข็ง
ค่ะ
C ก็คือ compress และ E ก็คือ eliminate คือยกส่วนนั้นให้สูงกว่าระดับหัวใจ
โอ้โหนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นความรู้เรื่องเกี่ยวกับการรักษาตัวเองด้วยความร้อนและความเย็นนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ รองศาสตราจารย์กัญญาปาลวิวัฒน์นะคะ เป็นผู้มามอบความรู้ให้กับเราในวันนี้ ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ส่วนใครที่ฟังแล้วยังรู้สึกว่ามันไม่ทันมั่งจดไม่ทันมั่งอะไรนี่ขอโทรไม่ใช่โทรนะคะ เขียนเข้ามาขอดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะส่งกลับไปให้ค่ะ ที่อยู่ของเรานะคะ ส่งมาที่รายการคลินิกชาวบ้านค่ะ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีนะคะ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมอย่าลืมนะคะ ส่งซองติดสแตมป์แปดบาทมาด้วยค่ะ แล้วก็จ่าหน้าถึงตัวเองด้วยนะคะ เราจะได้ส่งข้อมูลกลับไปให้คุณถึงบ้านเลยทันทีค่ะ วันนี้ค่ะรายการคลินิกชาวบ้านนะคะตอนการแพทย์ทางเลือกเนี่ยเราก็คงจะต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าโอกาสหน้ามีเวลาเพิ่มเติมนะคะ เราจะขอเรียนเชิญอาจารย์มาให้สัมภาษณ์อีกแล้วกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ใจดวงน้อย ถ้อยคำย้ำเตือนถึงเพื่อนคนดี อยากให้เธอมีสุขทั้งกายและใจ วันนี้กินอะไรหรือยัง ต้องระวัง นะเรื่องอาหาร พักผ่อนเพียงพอตามต้องการจิตใจเบิกบานต้อนรับวันใหม่ มีอีกอย่างที่ควรใส่ใจ คือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ด้วยเป็น